สวัสดีนะวันนี้เราก็จะมาทำ Squishy experiment กันนะหลังจากที่เราไม่ได้ทำแบบนานมากและแบบไม่มีเวลาด้วยนะ ก็ไปชมชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกก็จะเป็นคาปิบาราซานแพนเค้กสีชมพูนะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นรองเท้าคาปิบาราซานนะ slow มากมีแท็ก ชิ้นนี้ก็จะเป็นคิโลโทเรียมโลนะ ที่สุดท้ายก็จะเป็นจัมโบ้บันนะ slow มาก เราก็จะเอาทั้งหมดนี้ไปแช่ตู้เย็นกันนะ นี่นะเราก็เอาเข้าตู้เย็นแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราแช่กันเสร็จแล้วนะ นี่นะเราก็แช่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็เรามารีวิวในตู้เย็นเลยละกันนะ มันจะเห็นปะเนี่ย เออ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ แต่เดี๋ยว อ่า ได้แล้ว ไปดูชิ้นแรกที่เราเอาไปแช่กัน ก็จะเป็นชิ้นนี้นะ หุย เย็นมาก Oh my god slow slow มาก slow แบบโคตรโคตร slow อะแท็ก มัน slow มาก ความ slow มาก แต่มันแข็งกว่าเดิมมาก แต่ slow กว่าเดิมเยอะเลย อืม เดี๋ยวกะว่าจะแช่ต่อ slow อะ โอ้ slow มาก ก็ไปชมชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นนี้ก็จะเป็นคิโลโทรินะ หุย คิโลโทริเอ็มโล หุย slow slow มากเลยอ่ะ slow โคตรโคตร slow เลยอ่ะ ดูดิ slow มาก ก็ไปชมชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นนี้ก็จะเป็นจัมโบ้บันนะ Oh my god โอ้ย slow กว่าลูกพีชอีก อืม slow slow มากนะ มัน slow แบบโคตรโคตร slow เลยอะ slow ยิ่งกว่าลูกพีชอะ ไม่ต้องไปซื้อลูกพีชก็ได้ให้รู้อย่างเงี้ย Slow มาก slow แบบสุดๆ แล้วก็ไปชมชิ้นสุดท้ายกันนะ นี่ก็จะเป็นคาปิบาซาแพนเค้กนะสีมัน โอ้ย slow มาก ดูดิ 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 มันอยู่ในแพ็กเกจมันก็เลยดูเหมือนมันไม่ slow อะแต่จริงๆมัน slow มากนะ โอ้ยยังไม่ขึ้นเลย เห็นปะมัน slow ก็สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะ เราจะแช่ต่อนะ แล้วก็ สำหรับนี้มีแค่นี้นะ เราก็จะอัดเรื่อยๆนะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะเราไม่ค่อยว่างนะ แต่ก็จะอัด อัพคลิปเยอะๆให้ได้นะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ งดคอมเมนต์คำหยาบนะ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้ บ๊ายบาย